ไกลพ่อใจเราเข้ากลาง แม้ห่างเข้ากลางเหมือนใกล้ ใกล้พ่อใจห่างกลางไป เหมือนไกลพ่อลับลิบตา คุณผู้ชมคะ บางครั้งเราจำเป็นต้องไปปฏิบัติภารกิจหน้าที่การงานการศึกษาเล่าเรียนที่ต้องห่างไกลจากหมู่คณะ และห่างไกลจากมหาปูชนียาจารย์ จนหลายคนกังวลและไม่อยากจะจากไปไกล ในเรื่องนี้ครูไม่ใหญ่ได้เมตตาปรารภถึงหลักวิชาที่เราควรกระทำในยามที่ต้องห่างไกลจากมหาปูชนียาจารย์ไว้ดังต่อไปนี้ค่ะ
แม้เราจะต้องปฏิบัติภารกิจในที่ห่างไกลเพียงใดก็ตาม ไม่ว่าจะอยู่ในประเทศหรือต่างประเทศ ซึ่งดูเหมือนจะห่างหูห่างตาหลวงพ่อ แต่เราต้องไม่ห่างเหินจากศูนย์กลางกาย ให้หมั่นรักษาใจเอาไว้ที่ศูนย์กลางกายให้ได้ตลอดเวลา รักษากาย วาจา ใจ ให้ใสสะอาดบริสุทธิ์อยู่เสมอ แม้อยู่ห่างไกลก็จะเหมือนอยู่ใกล้จะได้สร้างบารมีอย่างเต็มที่และมีความสุขที่เกิดจากใจที่หยุดนิ่งทุกๆวัน
ใจพ่อไม่เคยห่างไกล อยู่ใกล้หรือไกลเหมือนใกล้ ลูกเอ๋ยอยู่กลางจำไว้ อยู่ไกลเหมือนใกล้พ่อเอ๋ย คุณผู้ชมคะ จากบทประพันธ์อันล้ำค่าของตะวันธรรมที่ได้กล่าวไปเมื่อสักครู่นี้ ซึ่งท่านก็ได้ให้หลักวิชาไว้แล้วว่า แม้ตัวเราจะอยู่ห่างไกลจากมหาปูชนียาจารย์ แต่หากใจของเรานั้นอยู่ที่ศูนย์กลางกาย แม้อยู่ไกลก็เหมือนอยู่ใกล้นะคะดังนั้นเราต้องหมั่นน้อมนำใจกลับมาตั้งไว้ณศูนย์กลางกายฐานที่ 7 อันเป็นแหล่งแห่งความสุขความสำเร็จ และเป็นที่สถิตของพระธรรมกายภายใน และยังจะเป็นทางมาแห่งบุญอันยิ่งใหญ่ ที่จะเกื้อหนุนให้เรานั้น ถึงพร้อมด้วยมนุษยสมบัติ ทิพยสมบัติ และนิพพานสมบัติ ดังที่คุณครูไม่ใหญ่ได้ปรารภไว้ว่า ใจหยุดคือที่สุดแห่งบุญ สวัสดีค่ะ